ทุกคนจำพี่โอได้ไหมคะ ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะคะ โอ้โห คือสารเหลวที่แก้มอะหายหมดเลยทุกคนจากที่หน้าห้อยๆอะตอนเนี้ยหน้าไม่ห้อยแล้วนะคะ ใช่ไหมพี่โอ
ไม่ห้อยแล้วค่ะ สารเหลวออกแล้วค่ะ
หน้าผากก็สวยผมลายผมก็สวยนะเนี่ย เอาดีๆ เออ ตาก็สวยตาเบิกกว้างขึ้น ดูเด็กลงประสบมากเลยนะพี่โอ
ประสบค่ะ เดี๋ยวรอดูยังไงอีก 6 เดือนอีกหลังจาก
หลานสาวทักไหมคะ
หลังจาก 3ค่ะ
หลานสาวทักไหม
หลานสาวทักว่าเด็กขึ้น
เออ
สวยขึ้น เขาบอกว่าเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ
เออ มีกำลังใจแล้วใช่ไหมคะพี่โอ
มีกำลังใจขึ้นค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
โอเคค่ะ
ที่ 1
ขอบ ขอบคุณนะคะ เป็นไงละน้องมากกี้กับ น้องมากกี้เป็นไงบ้าง
ที่สุด
น่ารักไหม
<laughs> น่ารักมากที่สุดค่ะ
คอนโดอยู่สบายอยู่ไหม
สบายอยู่ค่ะ
เออ
อือฮึ
แล้วคุณหมอกีซ่าเป็นไงบ้างคะ
น่ารัก ใจดี
น่ารักใจดี
ค่ะ ใจดีที่สุดเลย
โอเค
ยัง
พี่โอจะถามว่ามันเจ็บกี่วันคะที่พี่โอแบบว่า
คอย ผ่าตัดมา
ทำไปอ่ะ ใช่
พี่ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกปวดอะไรเลยนะ ตั้งแต่วันแรกที่ทำมา หลังจากออกห้องผ่าตัดมาไม่มีเจ็บ ไม่มีปวด ไม่ แค่ตึงเฉยๆ
อืม
ไม่มีปวดระบมอะไรเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมขนาดทำหลายอย่าง
ไม่ ไม่เลยค่ะ นิดเดียวก็ไม่มี
มีทำอะไรบ้างนะพี่โอ
ก็คือขูดสารเหลวที่หน้าผาก บนซีเมนต์ กอโหนกคิ้ว แล้วก็กรีดตา
ค่ะ
2 ชั้นเนาะ แล้วก็เลาะสารเหลวที่แก้ม กระพุ้งแก้ม 2 ข้าง แล้วก็ดึง
ดึงหน้าดึงคอว้าย
ดึงหน้าดึงคอแล้ว
ทุกคนดูตรงนี้
แล้วก็
หน้าวีมาก นี่ว่าไม่ต้องเติมไขมันแล้วเนาะสวยแล้วอะ
คุณหมอเขาก็
จบเลย
มี
อ่ะแล้วดูแผลทุกคนแผลสวยมาก เออ แผลสวยจริงอะไรจริง
แม่ต้องเอารูปก่อนทำมาเปรียบเทียบถึงจะเปลี่ยน
เออ โอเคค่ะตรงนี้บ้าง I don't have สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามเลย พี่โอทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้
ปูนซีเมนต์ เอ่อ สึ เลาะสารเหลวหน้าผากแล้วปูนซีเมนต์
ค่ะ
แล้วก็
กอหนกคิ้ว
กอโหนกคิ้ว แล้วก็ตัด
ตัดหนังตา
หนังตา ตา ค่ะ แล้วก็
ดึงหน้าดึงคอ
ดึงหน้าแล้วก็เลาะสารเหลวที่แก้มด้วยค่ะ
โอเค รอติดตามเลยนะคะว่าหลังทำจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าสวยขึ้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามพี่โอเนาะ
ค่ะ
เป็นไงดีใจไหมที่
ดีใจค่ะ
วันนี้ถึงวันผ่าตัดของเราแล้ว
ดีใจมาก รอเวลานี้มานานแล้วค่ะกังวลมาก
อ่าฮะ
ดีใจที่ได้น้องกี้มาเป็นแบบ เป็น คนปรึกษา
เป็นไงน่ารักไหม
น่ารักมากที่สุดค่ะ
แล้วคุณหมอเป็นไงบ้างคุณหมอพีชา
น่ารัก คุณหมอ คุณหมอดีค่ะน่าน่ารักแล้วก็ใจดี ใจดีมาก ๆ เลยค่ะแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าหลังทำจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองซูมเข้ามาใกล้ๆ นี่ปัญหาของพี่โอก็คือหน้าผากนะคะ เป็นคลื่นแบบชัดมากเลยนะคะ แล้วก็เห็นปะกดไปเป็นนิ่มๆนะคะ หนังตาตกนะคะ ใบหน้าหย่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะดึงขึ้นไปแล้วก็เลาะสารเหลวที่เป็นก้อนด้วยนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็ดึงคอด้วย เดี๋ยวรอดูแผลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าหูหลังหูนะคะ
สวยแน่นอนค่ะ
รอติดตามนะคะ สวยแน่นอนค่ะเคสนี้นะคะปังๆนะคะ
ค่ะ
นะคะพาพี่โอมาไหว้นะคะ ให้ขอให้สวยๆปังๆนะคะ นี่เพื่อนมาเฝ้าด้วย อืมจะเป็นชีวิตใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะว่าสวยแค่ไหน
โอเค โอเคค่ะ
เนาะ